แล้วเพื่อรอพวกเขาที่แปลกคือทหารทุกคนสวมหน้ากากเมื่อหัวหน้าออกคำสั่งทุกคนก็พร้อมใจกันสวมใส่อุปกรณ์อินฟราเรดคนจนจึงตระหนักได้ว่าข้างหน้าขบวนรถไฟคืออุโมงค์ที่ยาวมากในพริบตารถไฟก็มืดมิด ทหารใช้เครื่องตรวจจับอินฟราเรดโจมตีจนพวกเขาล่าถอยในความมืดตอนนั้นเองแมทก็นึกขึ้นได้ใต้รถไฟชั้นล่างยังมีไม้ขีดไฟกล่องสุดท้ายเขารีบสั่งให้คนจุดคบเพลิงเมื่อเปลวไฟเริ่มลุกลามแสงสว่างก็กลับคืนมาในตู้รถไฟชาวชั้นล่างรวมพลังกันโจมตีทหารทุกคนที่อยู่ตรงนั้นจนแตกพ่ายแต่สงครามที่โหดร้ายก็ทำให้พวกเขาเสียชีวิตไปไม่น้อยแมทตระหนักว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเมื่อถึงหัวรถไฟคนอาจตายหมดแล้วเขาจึงตัดสินใจจับผู้นำหญิงเป็นตัวประกันพาชาวชั้นล่างกลุ่มเล็กๆไปต่อ ที่เหลือเชื่อคือแม้ในยุควันสิ้นโลกเช่นนี้ตู้รถไฟชั้นบนยังคงเลี้ยงดูพืชผักสีเขียวมากมายไปข้างหน้าอีกแมทยิ่งได้เห็นความเหลื่อมล้ำ ว่ามีมากแค่ไหนผู้คนเพลิดเพลินกับสูตรสั่งตัดวาย แต่ละคนแต่งตัวราวกับไปงานเลี้ยงหรูหราหารู้ไหมว่านี่คือเรื่องปกติ ผ่านโลกแห่งแสงสีของคนรวยในที่สุดแมทก็มาถึงประตูของผู้ควบคุมรถไฟที่คาดไม่ถึงคือประตูที่ปิดแน่นบานนี้กักเก็บทรัพยากรชั้นยอดของรถไฟแม้แต่เหล่าพรรคผู้เชี่ยวชาญการสะเดาะกุญแจก็ยังเปิดไม่ได้แผนการยึดการควบคุมรถไฟเหลืออีกเพียงก้าวเดียวเท่านั้นก็ยังประกาศความล้มเหลวแต่เหล่าพรรคก็ฉุกคิดได้ว่าบางทีพวกเขาอาจมีทางออกอื่นเมื่อครู่ตอนที่ผ่านอุโมงค์เหล่าพรรคเห็นข้างล่างมีซากเครื่องบินปรากฏขึ้นปกติที่ตรงนี้จะมีแต่หิมะปกคลุมบางทีตอนนี้อุณหภูมิโลกกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆหิมะบนเครื่องบินก็เริ่มละลายแล้วพูดจบพวกเขาก็เตรียมใช้ระเบิดทำเองง่ายๆระเบิดประตูรถไฟด้านข้างเพื่อออกสู่โลกภายนอกแต่ในเวลานั้นผู้ควบคุมรถไฟก็เปิดประตูและเชิญแมทเข้าไปข้างในเมื่อมาถึงหน้าเครื่องจักรนิรันดร์แมทก็พบว่าหัวหน้าขบวนรถไม่ได้โหดร้ายป่าเถื่อนอย่างที่คิดกลับเป็นชายชราผู้สุภาพอ่อนโยน หัวหน้าขบวนรถบอกแมท